สบายดีป้าลุง พบพ้อซ่องน้องมอสคือเก่า มื้อนี้กะกินข้าวเที่ยงป้าลุงเอ้ย ลาบเทาป้าลุงเอ้ย แซ่บๆ มื้อนี้ป้าลุง แม่น้องมอสลาบคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้ของครบแซ่บอยู่แล้วป้าลุงเอ้ย มื้อนี้
มีทั้งหอยทั้งถั่ว มีเบิด
หอยครบเบิดป้าลุงเอ้ย นี่นะครับ อันนี้ก็พริกลอสำหรับน้องเยี่ยมป้าลุงเอ้ย พริกลอตัวนี้น่ะ เห็นน้องเยี่ยมกินเอากินเอามื้อนั้นน่ะ ตกใส่หัวหอยป้าลุงเอ้ย คักๆ ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ใส่หัวหอย มีหัวหอยพร้อมป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมนี่มีของดีแล้ว หมากลอของน้องเยี่ยมนี่
คือน้อยใช่ปะ
ของโปรด ของโปรด
ปลาตัวน้องเยี่ยมว่าน้อย หมากลอน้องเยี่ยม
ของโปรดน้องเยี่ยมคือหมากลอ
บ่ได้โปรดดอกป้าลุงเอ้ย
<laughs> บายบายเนี่ยบ่ได้โปรด แซ่บๆ ลงใส่ข้าวคั่ว ย่านเลยน้องเยี่ยม ย่านเลย โอ้ น้องเยี่ยมย่านหมากลอ ลาบนี่มันเป็นลาบแต่มื้อน่ะบ่จักเนาะ เฮ็ดกินแขกกับแม่น้องมอสอยู่มื้อนั่นน่ะ
แต่น้องมิวอันซอยใส่อันนี้มันลาเติบได้
สาธุ
บ่ธรรมดาซะ
แต่ฟ้าจะสิถืก
ต้องเคลียร์แล้วซะบัดนี้
<laughs> น้องเยี่ยมสิเคลียร์
ซอยใส่หยังก็กินบ่ได้ ซอยใส่หยัง
เออ ใส่หยังกินแล้ว
แซ่บๆ ลุงเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ากินเด้อป้าลุง ปาดโต
สำคัญคุณไหม
น้องเยี่ยมเฮ็ดละถ้วยบักใหญ่เลยป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุง กินข้าว
สบายดีป้าลุงด้วย สบายดีป้าลุงก่อน ก่อนกินข้าว
น้องกินละป้าลุงเอ้ย แซ่บ
ๆ แซ่บว่าซั่น สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยง
มาน้องมิ ตักน้อง
สบายดีป้าลุงด้วยนะ สบายดีป้าลุง นี่ ก่อนกินข้าวเที่ยง
แซ่บไปด้วย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกัน
สังเกตน้องเยี่ยมไปเลย จ้องว่าแหละ
มาพี่ลูก
หมากหนึ่ง
กินน้อง
โอ้โห มันสิเผ็ดหรือเปล่า
สบายดีป้าลุง กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
ลาบเทาแซ่บ
โอ้ น้องบีหนังกลางเลย
มามาซีกมามา
บ่ได้ซอยใส่จิ้ม
บ่เผ็ดครับ
มาใส่อยู่
งอนบ่
อย่าบอกบ่เผ็ด เนาะ อันนี้กำแรกเลย
แม่น้องมัดไปโพลาบแล้ว ยังบ่คิดอยากเข้าอยู่
อยากมาเลยกินนะ
ข้าจะมาเลย
อยากมาแล้ว
ข้าจะมาเลย โอกาส
จ้ะ กูออกกลับเถอะ
นี่ดิ ข้าจะมาปุ๊บปั๊บ เออ ก่อนสิกิน อ้ำ
อยู่ขอไปลุงเลย
มันเดียวไปกินข้าวเช้า
มันกำลังกินข้าวเช้าซ้ำ
กินข้าวแห้ง
มึงเยี่ยมอยู่ได้ยังไงวะ
ยังมีอีกอ่ะ
แซ่บบ่
คักๆลุงเอ้ย
อืม
กินไม่ลงเขา
บ่
กลายเป็นน้องมัดหรือว่า
ยังกลางเยี่ยมแล้วว่ายังเยี่ยมอ่ะ ครับ
ไป ยังดูกันหน่อย
เออ
กินลูก
นอนแบบไปลงเลย
นะเยี่ยมยอมมึง
เด้อพี่น้องว่าซั่นมาพริกว่าซั่น ลองมาจักบาทบ่ลุกไปเลยจ้ะ
เออมาหักถึงบ่อ่ะ
บ่มันแบบ
โอ้
อันนั้นเลย ไม่ต้องหักถึงแล้วจ้ะ
เต็มหนึ่งแล้ว
ได้แล้วบ่
อะไรไหมอะไรไหม
กองสุดละ
แซ่บบ่
พอดีทำไม กินแล้วกินกิน
ข้าวมันเข้มบ่ไปตะกินนะ
มาเนี่ยบ่มาดอกมันมาหัวหอย
เมาดอกอันนี้หัวหอยหมักตอนกบ
ก็บ่
ไม่เดียวจะเมาบอกผิดอย่างเดียว
ถือไปเบิดปะลุงเลย จักว่าผิดจักว่ายา
เอาลุงเขายอม บาทเดียวคนปุ๊บมัน
ยอมแบบปะลุงเลย
ไม่อยากผิดหรอก
ไม่ได้
เหลือเนาะ
พริกแห้ง
หักปีกไปไปลงเอ้ย
กินแห้งบ่ถือ ถือกัน
พริกแห้งบ่ถึกแล้ว
ถือมัน
กินมื้อนั้น พอลุงมัดกินมื้อนั้นหัวมันบุเขาคนละทิพเลย
เยี่ยมมั้ย แค่เยี่ยมของเยี่ยมบ่เอา
แค่แต่ปะลุง
มาแม่เนาะ
เนี่ย อิ่มนะ
แม่มันไม่ยาก มันมีจะกินขนาดนั้นเอ้ย
อิ่มนะ
อิ่มแล้วลูก เชิดออกซะ
อิ่มเลยไป
มาหัง มาหัง
คักๆลุงเอ้ยถือเลยใช่
พริก
สุดท้ายก็มาถึงพริกล้อน้องมดเนาะ ยังจังเลย
อ่า
ให้อิ่มดิ
บ่ผิดล้อ
อิ่ม ผัก
แย่แล้วพี่
อืม
มา
คักป้าลุงเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ตัว
เดี๋ยวมีเอ้ย
แซ่บแซ่บเว้ยเท่า
ไว้เด้อเบิดก่อนนั่น
หายแล้ววะ
เพราะว่าบ่ได้กินข้าว
ข้าวติดใจหูหลง
นั่งเลยไม่เว้ยกินเลย
เฮิงเลยไหม
พออิ่มแล้ว
เออ ที่เขาแซ่บไปได้ได้
เดี๋ยวมัดต้นมะนาวเพิ่มเลยอะไรนะ
ได้วิตามิน
เขาใหม่ในมัด
ก็ร่มกับพัดมาครอบป้าลุงเอ้ย เต็มข้างป้าลุง
แม่ฮะ อ๋อฮะ
แซ่บ นี่มันเนื้อแซ่บแบบเท่านี้
อ้ายบ่มาหอด
บ่
อ่ะกูหอยเอ้า มังมีมังหัวหอย มังมีกับมังหอยเลย
ทางมันเปื้อนด้วย ทางแห้งแล้ว
อ่านั้น อาเจีย
<laughs>
นะตัวเองตัวเองเฮ้ย เรียนเรียนเรียนให้ได้
ให้แม่พี่ซื้อเห็นล้อหรอแม่เอาแห้ง จะเต็มเลย
ตักกันบ่ ร้อยแม่ร้อย
แม่นี่อ่ะ เอาหัวหอยหน่อยอ่ะ
บ่กินรส
บ่
อร่อยจริงเป็น
ไม่ใช่พาถึงเลย
เอา
นี่มาทำ
ไม่เห็น
เดี๋ยวมองนอกเลยพี่เด็ก
ตัวหอยก็มีเลย
นะ
หอยหอยหอยนี่ว้าวหอยหอย
ค่อยๆ เยี่ยม
พ่อพ่อ
หอยเขา
ให้หอยแม่ ลองถือพริกได้มีเลย
ไอ้ซะเนาะ
ใครจะกินเผ็ดได้ ปุ๊บ
เอามาเฮ็ดน้องเยี่ยมจะบอกปลาบ่วงแซ่บแห้ง
อุ้ยอุ้ยกูได้ปลาบ่วงเลยบ่ เลยได้คันแซ่บอ่ะมึงเคยปลาบ่วงเลย
พี่น้องมิ้ว งัดเขา งัดคืนเลย
เด่นผิดอ่ะ
ตั้งห้าวพริกให้เลยเบิดแล้วทางมาตักที่
งัด นี่
คือมันเผ็ด
ใส่ละ พูด เทไปหรอเทหรอมา
ตักรอบสองปะลุงเอ้ย
พอดีดำหมอเลยบ่
ดำหมอเลย
แซ่บแซ่บ
ลุงปะลุง ลุงลุง เดี๋ยวลุงปะ
ลาบครึ่งหมอเพิ่น
เฮ้ยเฮ้ย ไปไปเดี๋ยวลุงเด้อ
มาเป็นลูกลูกเด้อ โอ้โหมันเย็น
ผมหมวกลูกเด้อ
กินแล้วมันน้องว่าบ่อยากสุมปะลุงเอ้ย กินแล้วบ่อยากสุม สุมมาข้อ
แสบพี่น้องเอ้ย แสบขนาด
แซ่บบ่น้องเยี่ยม
แซ่บ
คือบ่เว้าเลยแท้
หิวข้าวแห้งปะลุงเอ้ย
ตัวหิวข้าวจนบ่เว้าโห กระโดดให้น้องเยี่ยมนะปะลุง หิวข้าวจนบ่เว้า
บริกินของข้าวเช้าไปตอนนั้น
เยี่ยมกับ
น้องเยี่ยมเป่าเท่า
ก็
จนบ่ได้กินข้าวเช้า
เลยพี่น้องเอ้ย
ยังเพิ่นป้อนน้ำใหม่เลย
แม่
ตัวสิเพนเพิ่นจะได้มา10โมงผู้บ่จัก
10 โมงถึง 11 โมง
เออ
ไปกับผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
ผู้ว่าบ่ได้ลงเอาหอยบ่ได้ลงหยังก็เอาเท้าซอย
เพิ่นยันเปียกเพิ่นว่า
โอ้ คือใจเพิ่นซิวแท้ผู้บ่าวนะบ่
เพิ่นสิไปปักซองบ่
พอน้องมดเพ้นว่าเพื่อแล้วยังโดดโลดครับ
โดดเฮือนบ่ได้โดดน้องไอ้เนาะ
นะพอน้องมด เราใจกันเรานะ
ความสูง4 เมตรบ่
หอยน้ำมันขอลาไปกีบแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าพอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี